ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ นี้ก็มาพบกับคุณครูนิติกรนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับวันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างของพืชนะครับ ซึ่งโครงสร้างของพืชเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นครับ เมื่อเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย นะครับ คุณครูมีต้นไม้ให้นักเรียนดูนะครับยังจำได้ไหม ในรูปภาพนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆช่วยตอบครูหน่อยสิครับ นี่คือต้นอะไรครับต้นมะเขือเทศนะครับมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนช่วยตอบครูสิ มีรากนะครับมีอะไรอีกครับ มีลำต้น นักเรียนเห็นอะไรอีกไหมลูก ใบเก่งมากครับสีแดงๆคือผล นะครับหมดยังครับเห็นอะไรอีกไหมครับ สีเหลืองๆนะครับคือดอกครับโอเคครับเก่งมากเลยนะครับอันนี้ก็คือส่วนประกอบของพืชนะครับ นักเรียนคิดว่านะครับคุณครูถามต่อนะครับ รากและลำต้นของพืชมีหน้าที่อะไรกันบ้าง ตอบได้ไหม นะครับ นักเรียนเก็บคำตอบไว้เดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยกันนะครับว่าคำตอบที่นักเรียนตอบนะครับออกมาจะถูกต้องไหมเดี๋ยวคุณครูยังไม่เฉลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ โครงสร้างของพืชนะครับ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับพืชก็มีโครงสร้างต่างๆที่สำคัญก็คือรากลำต้นใบดอกและผลโดยแต่ละส่วนของพืชก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ นักเรียนเคยเห็นรูปต้นนี้ไหมครับ เคยเห็นไหมครับอันนี้คือต้นอะไรครับ อยู่บริเวณโรงอาหารโรงเรียนของเรา ต้นอะไรครับต้นมะพร้าวถูกไหมครับต้นมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนของเรานะครับบ้านเนินพระหวานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวบางคนไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของลำต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้คือใบของมันนะครับใบของต้นมะพร้าวมีอะไรอีกไหมครับในนี้ นะครับมีดอกนะครับเนื่องจากว่าอยู่สูงคุณครูถ่ายไม่ชัดนะครับอาจจะซูมมาให้นักเรียนดูนะครับเป็นรูปขยาย แล้วก็มีผลครับ นะครับ เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียนของเรานะครับก็คือโครงสร้างของต้นมะพร้าวนะครับคุณครูนำมาเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ทราบนะครับ พืชประจำท้องถิ่นของเรา นะครับมาดูวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะครับ นักเรียนอ่านจุดประสงค์สิครับ ลองอ่านจุดประสงค์สิจุดประสงค์เขาบอกว่าอะไรนะครับ สังเกตและอธิบายหน้าที่ของรากและลำต้นนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนคืออะไรครับ เหมือนทุกครั้งที่คุณครูนะครับ คุณครูจะถามจากจุดประสงค์นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนตรงนี้ไงนะครับ ก็คือหน้าที่ของรากและลำต้นใช่ไหมนะครับ เรียนแบบไหนอ่ะใช้ทักษะอะไรครับ ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรที่เราเรียนไปนะครับ8กระบวนการตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลย ใช้ทักษะการสังเกตเก่งมากครับนะครับ เรามาดูว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนได้ทำนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ในเรื่องของรากและลำต้นมีหน้าที่อะไรก็คือมีต้นเทียนนะครับ หรือต้นกระสังก็ได้นะครับหมึกสีแดงสีไม้และแว่นขยาย นะครับ เรามาดูกันนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเหรอ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วเรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการที่เราจะได้ทดลองนะครับ ถ้าเราเรียนจริงเราก็จะได้ทดลองแบบนี้ก็คือนะครับนำต้นเทียนมาล้างให้สะอาดนะครับ สังเกตก่อนนะครับ แล้วบันทึกผลโดยการวาดรูปลักษณะภายนอกของราก และลำต้นของต้นเทียนนะครับนี่เด็กๆก็ลากไว้ก่อนนะครับทำตามขั้นตอน หลังจากนั้นนะครับนำรากนะครับต้นเทียนนะครับนำต้นเทียนไปแช่ในน้ำหมึกสีแดงนะครับ ที่เราเตรียมไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ จากนั้นสังเกตแล้วบันทึกผลโดยการวาดรูปนะครับ ลักษณะภายนอกของรากและลำต้น อันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้นะครับ คุณครูนะครับไม่ได้พานักเรียนทำนะครับ แต่คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูนะครับ นักเรียนพร้อมยังครับ
สวัสดีค่ะ เราทราบกันไหมคะว่า รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อย่างไร เรามาสังเกตการทดลองต่อไปนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ ต้นพืช เช่น ต้นกระสังหรือต้นเทียน บีกเกอร์ หลอดหยด แท่งแก้วคน น้ำ สีผสมอาหารควรเป็นสีแดง เพราะจะสังเกตได้ง่าย วิธีทดลองนะคะ เตรียมน้ำสี โดยหยดน้ำสีผสมอาหารลงในบีกเกอร์ 2-3 หยด แล้วใส่น้ำพอประมาณ นำต้นพืชมาล้างรากให้สะอาด แช่ต้นพืชลงในน้ำสีแดงในบีกเกอร์ แล้วตั้งทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ 30 นาที สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นอย่างไร บันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ จากการสังเกต จะเห็นว่าน้ำสีแดงจะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้น จากรากไปยังส่วนต่างๆของพืช ผลจากการทดลอง รากทำหน้าที่ดูดน้ำด้วยกระบวนการออสโมซิส และธาตุอาหารต่างๆ ด้วยกระบวนการแพร่ไปยังส่วนต่างๆของพืช ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร โดยผ่านท่อลำเลียงน้ำต่อจากราก เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของพืช นอกจากนี้ยังมีรากประเภทสะสมอาหาร เช่น มันแกว กระชาย มันเทศ มันสำปะหลัง หัวผักกาดหรือหัวไชเท้า แครอท ส่วนลำต้นที่ทำหน้าที่สะสมอาหาร เช่น ขมิ้น กระชาย ข่า ขิง เผือก และมันฝรั่งค่ะ
นะครับเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนมาทำใบงานนะครับใบงานนี้คือหน้าตาของใบงานนะครับ นะครับนักเรียนไม่ต้องปริ้นก็ได้ครับหรือใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นได้นะครับนักเรียนวาดลงในสมุดเลยนะครับ สมุดวิทยาศาสตร์ของเรานะครับเด็กๆนะครับใบงานที่3นะครับอันนี้คือเป็นใบงานที่3นะลูกนะครับ หน้าที่ของรากและลำต้นนะครับ ให้นักเรียนบันทึกผลการทำกิจกรรมก็คือนักเรียนดูคลิปจากวิดีโอที่คุณครูทำมานะครับ ผลการสังเกตนะครับก็คือรูปลักษณะภายนอกของรากและลำต้นต้นเทียนก่อนแช่น้ำสีแดงครับ แสดงว่านักเรียนนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็คือนักเรียนจะต้องวาดราก นะครับแล้วก็ลำต้นนะครับก่อนที่จะแช่นะครับฝั่งขวานะครับรูปลักษณะภายนอกของรากและลำต้นของต้นเทียนหลังแช่นะครับ เวลานักเรียนวาดนะครับต้องมีอะไรบ้างครับส่วนประกอบมีรากลำต้นนะครับหรือนักเรียนจะวาดจนถึงใบเลยก็ได้นะครับ วาดถึงใบเลยก็ได้ก็คือต้นเทียนเหมือนเมื่อกี้แหละครับนะครับวาดลงไปโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นใบงานที่นักเรียนจะได้ทำวันนี้นะครับง่ายๆนะลูกนะดูคลิปสนุกๆนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการใบงานนะครับลักษณะใบงาน ก็คือก่อนแช่น้ำสีแดงแล้วก็หลังแช่น้ำนะครับหลังก่อนแช่น้ำหมึกและหลังแช่น้ำหมึกที่นักเรียนต้องวาดนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับทำใบงานเสร็จแล้วนะครับคุณครูมีคำถามนะครับมาให้นักเรียนนะครับได้ทำคำถามนะครับอยู่3ข้อมาดูข้อที่1ครับ หลังจากแช่รากของต้นเทียนในน้ำสีแดงเป็นเวลา30นาทีเกิดอะไรขึ้นเพราะเหตุใดนะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับ ลงในสมุดนะลูกๆนะ ดูข้อที่2ลูกนะครับ ลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนก่อนและหลังการแช่รากในน้ำสีแดงแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับนักเรียนต้องตอบด้วยนะครับว่าต่างถ้าเหมือนกันแบบไหนหรือว่าต่างกันยังไงนะครับ มาดูข้อที่3ครับ หมึกสีแดงเคลื่อนที่เข้าสู่รากและลำต้นได้อย่างไรนะครับถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีคำบรรยายที่เขาได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับถ้านักเรียนฟังไม่ทันกลับไปย้อนดูได้อีกนะลูกนะครับอันนี้ก็คือคำถาม3ข้อที่นักเรียนจะต้องทำเพิ่มเติมในใบงานนะครับ จากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอและ นะครับที่ผ่านมานะครับรากและลำต้นทำหน้าที่อะไรครับนักเรียนทราบได้อย่างไร พอที่จะตอบได้หรือยังครับ นะครับ เก่งมากเลยนะครับ มาดูกันนะครับ รากนะครับจะทำหน้าที่ดูดน้ำและส่งต่อไปยังลำต้น ส่วนลำต้นก็ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำไปยังส่วนต่างๆของพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบดอกผลนะครับ เราทราบได้อย่างไรครับ ทราบได้จากนะครับ น้ำหมึกสีแดงนะครับ ตอนแรกมีไหมครับ ตรงลำต้นนะครับ ต้นเทียนจะเป็นสีใสๆเขียวๆนะครับ พอผ่านไปประมาณ 30 นาทีจะเริ่มเป็นสีแดง ก็แสดงว่ารากนะครับ มันดูดน้ำโดยการออสโมซิสนะครับ ไปยังส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะครับ นะครับ สรุปกิจกรรมวันนี้นะครับ รากของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหาร แล้วยังลำเลียงไปยังลำต้นนะครับ ส่วนลำต้นของพืชก็ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารด้วยนะครับ ไปยังส่วนต่างๆของพืชเช่นเดียวกันครับ โอเคไหมครับ เด็กๆวันนี้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาดูหน้าที่ของรากและลำต้นต่อนะครับ ครั้งที่2ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็นะครับ ก็ว่าจบการบรรยายเท่านี้สวัสดีครับ